ดูสูตรของพ่อแล้ววันนี้มาดูสูตรของรึเบดเองบ้างนะครับ อูเพี้ยฉบับผมเองนะอาจจะไม่อร่อยเท่าพ่อนะครับเหมือนกันเลยครับไปตลาดแล้วก็สั่งร้านเขาบอกว่าเอาเนื้อไปอูเพี้ยนะครับขอเพี้ยเยอะๆหน่อยแต่มันเป็นเพี้ยในเมืองนะมันจะไม่ใช่เพี้ยโพกครับแล้วก็ได้ดีจริงมาด้วยครับหนึ่งถุงครับแล้วก็หั่นเนื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้นะครับเพื่อเวลามันหดเนาะเราก็ใส่เพี้ยใส่ดีลงไปนะครับตามสูตรของพ่อเลยครับจากนั้นก็ทำการคนให้มันเข้ากันครับจะทำการหมักเนื้อไว้แบบนี้เพื่อให้มันเข้าเครื่องประมาณสิบนาทีครับระหว่างนั้นที่เราคนเข้ากันแล้วนะครับเราจะมาปรุงเครื่องเลยครับสิ่งแรกเลยครับอายิโนโมโตะผงนัวนะครับแล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับผงชูรสนั้นใส่ตามชอบนะแล้วก็น้ำปลาครับอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันคาวครับแล้วก็ผงปรุงรสรสดีครับแต่ว่าแค่พอประมาณนะครับพอทานอร่อยใส่เยอะเดี๋ยวเค็มครับจากนั้นขาดไม่ได้นะครับตะไคร้ครับพวกเครื่องสมุนไพรนะครับเราจะใช้วิธีการทุบเอานะครับโดยเฉพาะตะไคร้นะครับพริกสดแล้วก็กระเทียมครับสำหรับพริกสดอันนี้ปลูกเองนะครับก็ทำการทุบนะใส่แค่พอประมาณกระเทียมก็ทำการทุบแล้วก็แกะเปลือกออกครับส่วนผสมนะครับเราก็ใช้การกะเอาที่ใส่ลงไปมีใบมะกรูดนะครับตะไคร้แล้วก็ข่าหั่นแว่นกระเทียมพริกครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับช่วยในการดับกลิ่นคาวนะครับแล้วก็กระเทียมด้วยนะครับมีส่วนนะครับพริกวันนี้นะครับจะใช้ทั้งหมดสองพริกนะเพราะว่ามีพริกจินดากับพริกที่เป็นพริกกะเหรี่ยงปลูกเองครับก็ลองกะใส่ไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะไปกลัวมันเผ็ดครับเมนูนี้ไม่นิยมทำรสเผ็ดนะเพราะมันจะไม่อร่อยพ่อบอกมาแบบนี้ครับสูตรก็ไม่ได้ว่ามีจำกัดอยู่ที่ความต้องการของเราว่าต้องการใส่มากน้อยนะครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ติดเตาแก๊สได้เลยนะครับแก๊สก็ใช้เป็นแก๊สปิกนิกนี่แหละขนาดย่อมกำลังดีครับจากนั้นทำการเอาหม้อตั้งไฟนะครับแล้วก็หยอดน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเมนูนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้น้ำเยอะเนาะหยอดค่อยๆหยอดลงไปครับจากนั้นนะครับก็ทำการรวนเนื้อนะครับกับเครื่องให้มันเข้ากันนะครับคนแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆพ่อบอกว่าทำอาหารสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะทำให้อร่อยก็คือต้องใส่ใจไม่ต้องใจร้อนนะครับเพราะว่าเราทำกินเองเนาะขนาดนี้แค่เริ่มผัดนะครับกลิ่นหอมยั่วยวนมากทุกคนเพราะว่าเราปรุงเครื่องปรุงอะไรไปเสร็จแล้วกลิ่นหอมเพี้ยตะไคร้ใบมะกรูดครับโทรศัพท์ส่งกลิ่นได้ในทุกคนบอกว่าโอ้โหคงหิวข้าวกันน่าดูกินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าจะข้าวสวยก็อร่อยเข้ากันนะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่พ่อชอบทำให้ทานประจำนะครับที่บ้านเวลาพ่อทำทำเยอะขนาดไหนก็เกลี้ยงหม้อตลอดครับถ้าน้ำมันแห้งก็ค่อยๆเติมแบบนี้นะครับทำการคนไปเรื่อยๆไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆคนไปพอไฟร้อนมันก็จะเดือดหน้าตาแบบนี้เลยครับมีเติมเครื่องสมุนไพรเพิ่มลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมแล้วก็พริกนะครับให้มันเข้มข้นนะเมื่อกี้มันดูจืดๆไปครับจากนั้นก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆครับหม้อก็จะเดือดประมาณนี้แหละครับค่อยๆเคี่ยวไปให้เนื้อมันนุ่มนะครับสีสันออกมาน่าทานมากเลยครับทุกคนครับหอมมากครับสดร้อนๆขมๆบอกเลยว่ามันอร่อยมากครับสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือ คิว ซี รสชาติเนาะต้องทดลองชิมก่อนว่าอร่อยผ่านไหมนะครับพอชิมรสชาติเสร็จแล้วก็ทดลองชิมเนื้อนะครับว่ามันได้ที่นุ่มอร่อยไหมพอได้ที่แล้วก็จบครับปิดไฟแก๊สนะครับนั้นใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ลงไปอันนี้เป็นกะเพราปลูกเองนะครับกะเพราป่านะครับใบเล็กๆหอมมากๆเลยครับจากนั้นทำการคนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับในระหว่างที่กระทะร้อนๆแบบนี้ใบกะเพราเราใส่ลงไปนะครับมันค่อนข้างจะยุบง่ายกลิ่นหอมมากๆเลยครับใครที่ชอบทานเมนูเนื้อนะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับอูเพียบอกเลยว่าอร่อยแบบลืมไม่ลงเลยครับ